เอ้ยแล้วว่าแต่นายไปไหนมาตั้งนานเนี่ย อ๋อพอดีฉันหยุดไปบ้านยายนะ เออแล้วว่าแต่ tunner ตายยัง ฉันว่าน่าจะไม่นะ ถ้าเขาตายแล้วมันต้องเป็น อีแบบนี้เขายังไม่ตายเลยเพื่อน เออแล้วว่าแต่ฉันว่าช่วงเนี้ย แต่รู้สึกว่าทุกตอนจะต้องมีภัยอันตรายมาตลอดเลย ใช่แง่แล้วแหละ เออฉันมีเพื่อนคนหนึ่งอยากให้นายรู้จักกับเขาอ่ะ นายพอจะรู้จักกับเขาดีไหม เอาสิค่ะ เอาสิใครอ่ะ พาไปโรงพยาบาลได้ไหม น่าจะได้อยู่ นะ โอเคเดี๋ยวฉันพามานะแป๊บนึงแล้วฉันอยากรู้จักเขาแล้วอ่ะ นี่ไงหมอนี่อ่ะ อ้าวตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ฉันกลัวมากเลยเอาไงดีวะไอ้ฉันไปเห็นหัว tunner ก่อน อะหมูเด้งอย่าบิดดิ เออ เฮ้ย หมูเด้งโดนไปแอบในรูยิง tunner ได้ยังไง เฮ้ย ไอ้หมอนี่มาแล้ว ตุ๊ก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 ตุ้ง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  ซาฮูระ ไอ้หมอนี่ชื่อ tung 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 sahur นะไม่ต้องกลัวมัน มา เอาสิแน่จริงก็มาดิ เอาดิ เอาดิแน่จริงก็มาดิ ไอ้ตุงตุงตุง อ้าวได้ เออหวัดดี แล้วว่าแต่ฉันเห็นนายกับพวกนั้น มันเข้าไปไหนแล้วล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาเรื่องถึงมามันทำไมอ่ะ เดี๋ยวก็รู้นะ คำตอบคือ นี่แน่ ไอ้พวกบื้อฉันจัดการพวกแกเสร็จแล้วแหละ ต่อไปก็เหลือพาไปที่บ้านฉัน เอาล่ะ ไอ้พวกบื้อตื่นกันแล้วใช่ไหม เออ จะโดนมันลาบโซ่หมูเด้งเออเดี๋ยวเอ้ยลูตาดา ฉันว่า tunner น่าจะตายละ ฉันว่าอีกไม่นาน tunner ก็คงจะตายแล้วแหละ เราคงชุบชีวิตเขาไม่ได้เพราะเราอยู่ในบ้านของไอ้ตัว ไอ้หมูเนี่ย ใช่แล้วพวกนายคือซื่อบื้อเอง พวกนายซื่อบื้อที่ทักฉันและที่สุดสงสัยไว้ก่อน แกปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ อะ อะไรฉันจะปล่อยล่ะ ไอ้พวกโง่ ถ้าฉันปล่อยแกก็หนีไป สิแล้วจะมาฆ่าฉันนะสิ ฉันไม่ปล่อยพวกแกไปหรอก ไอ้พวกซื่อบื้อ ใช่ก็จริงแต่ จะเอาไงดีกับ tunner เดี๋ยวอีกไม่นาน tunner ก็คงจะเน่า ฉันว่าตอนนี้พวกเราต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนแล้วค่อยเอาซาก tunner ย้ายไปทิ้ง ฉันพอมีวิธีจัดการเขาอยู่ ทำยังไงอะ อ่ะ เอา ฉันมีวิธีจัดการเขาอยู่นะ ทำยังไงอะให้เขาฟื้นใช่ไหมใช่ ไม่ต้องห่วงเอามาก่อน อ่ะ ได้แล้ว น่าทำได้เขา นี่เชือกเดี๋ยวฉันเอาเชือกเอาล่ะฉันได้วัตถุดิบพร้อมแล้วน่าจะทำให้เขา เดี๋ยวฉันจะทำให้เขาสบายเอง ไม่ต้องห่วงไม่อย่าทำเขานายทำเขาจะฆ่านาย ยังไงก่อนไอ้พวกเพื่อนจะโรคแค่นี้ยังไม่ได้ เลยนะเอาล่ะเอาของมา ฉันจะใช้ดาบซามูไรอันเนี้ย แทงไปเขาก่อนละกันนะ เอ้ยโอเค แทงเสร็จเรียบร้อยอีกรอบ เอาละอีกไปเรื่อยๆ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  เรื่อยๆโอเคหน้าแหกแล้วต่อไป เก็บดาบ เดี๋ยวนะ เอางี้ก่อนแล้วกัน ฉันว่านะ ต่อไปเอาเทปแปะปาก ต่อไปเอานี่มาใส่ อ่ะเดี๋ยวทิ้งไว้แป๊บนึงเดี๋ยวฉันไปจัดการเขาก่อน ไม่ tunner ไม่ เอาล่ะเสร็จแล้ว ทาร่าเป็นไงเขาดีขึ้นไหมเจ็ดว่าไม่ เอ๊ะไม่เขาตายแล้ว ใช่จริงแต่พวกเราต้องหนีกันก่อน ตอนนี้เราเสียเพื่อนไปคนนึงแล้วเราจะทำไงดีอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวฉันลืมไปฉัน ว่า ฉันน่าจะ โอ๊ย ฉันว่าน่าจะสู้ฉันว่านะ เอ๊ะอะไรนะฉันเหมือนฉันได้ยินเสียง ว่าพอดีเดี๋ยวขอกดดีโออยู่ข้างนอก เดี๋ยวฉันลองไปดูก่อนละกัน โอ๊ยมาอีกแล้วเหรอนี่นี่แน่นี่เนี่ย จะทุบพวกแกให้ล่วงเลย เลยนี่เอาไปเอาไป อุ๊ย ล่วงแล้ว เย้ เย้ หมูเด้ง อะไร เค เย้เรารอดแล้ว เฮ้ย แต่ตอนนี้ต้องแอบก่อน นายจะคอยเห็นหลังนาย เอาด้วย เฮ้ย จะลืมไป มาที่ดาบซามูไรไว้ หมูเด้งในแอบอยู่ในตัว tunner ก่อนนะ ฉันหยิบดาบซามูไร ไร จุ๊บ ไม่ใช่เอาโซ่ออกก่อนดีกว่า จุ๊บ เอ้ย เอ้ย โอ๊ย ล่วงเลยเนี่ยเห็นไหม โอ๊ย พวก เอ้ย แกหนีออกมาได้ยังไง ไง ก็ฉันให้หมูเด้งแกะโซ่อะสิ นายทำอะไรเพื่อนฉันนะก็ต้องเป็นแบบเพื่อนฉันนั่นแหละ โธ่ เออ แล้วโซ่ฉันไปไหนหมด ฉัน โอ้ย เอาล่ะ ตาวันตายของแก ไอ้แมวส้ม เยอะ ฉันจะตีแกด้วยตีน ไม่ต้องห่วง แกจะต้องตายด้วยเหมือนกัน อย่า โชคดีที่ฉันเป็นกิ่งไม้ ฉันไม่มีวันตาย ฉันจะกิ่ง ฉันเป็นกิ่งไม้ ถ้างั้นก็โดนตีฉันไปตีแบบ อ้าย อ้าย ฉันเกาะโซ่ก่อน ไอ้ติด เออ ติดโซ่แล้ว สวย ดาบอยู่ไหน จะจิ้มแกให้เละ ยับ ว้า อ้า เย้เราจัดการเพื่อน เพื่อนเราตาย มันก็ตายแล้ว เรารู้เราจะทำยังไง สงสัยพวกเราจะต้องจัดการ ไอ้หมอเนี่ยสองเราจะจัดการทั้งสองคนนี้ จะจัดการยังไงอะ นั่นนะดิ เอ๊ะ ฉันว่าฉันเหมือนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ เฮ้ยเพื่อน เดี๋ยว ฉันแอบก่อน เอ้ยแอบออกก่อนเหมือนฉันเห็นตัวอะไรมันมา เฮ้ยปลาไหลเหรอ ไอ้เจะเจอเหยื่อแล้ว แซ่บแต่ไอตัวนี้น่าจะ เอากินในดิน ดีกว่า เมื่อไหร่จะเจอเหยื่อเป็นๆสักทีนะ เดี๋ยวฉันจะลองดักดูก่อนเพราะไอ้บ้านหมอนี่ เพราะฉันคือจับไอ้หมอนั่นกินแล้วเฮ้ยมันไปแล้ว ใช่มันไปแล้วเอ้ยหัวมันในหัวมันน่ะอยู่นี่ไงเฮ้ย นี่เฮ้ย ตัวมันใหญ่น่ากลัวมากเลย ฉันเอาละ ไปดีกว่าไม่มีอะไรให้ฉันกินแล้ว ฟึบ ไม่น่าเชื่อว่าไอ้บ้านตุงตุง ตุงตุงห้องลับมันนี่ก็นี่เนาะน่ากลัวจัด ใช่มันน่ากลัวมากๆเลยมีสัตว์ประหลาดและมันก็ยังโหดเหี้ยมอีก แต่ว่าตอนนี้ฉันคิดว่านะ เราต้องพอแค่นี้กันก่อน เอาแล้วทุกคนหยุดรายการก่อนนะทุกคน หยุดรายการก่อนนะทุกคนแค่นี้แหละตอนนี้แบตเหลือ2แล้ว ถ้างั้นก็บ๊ายบายดูนี่นะทุกคน บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันภาคหน้า เดี๋ยวเจอกันรอบใหม่บาย